นี่ครับมาดูผู้ท้าชิงครับผม นี่ครับผมผู้ท้าชิง สายจอบ สายจอบ สายคลอง ได้ไปหนึ่งตัวครับได้หนึ่งตัวครับพี่น้อง นี่มาเบิ้งการวางแผนของผู้ท้าชิงนี่นะใส่ยังไงเห็นนี่
สปริงอ่อนตัวนั้นสปริงแต่มันหักตั้งแต่
สปริงมันอ่อนแล้วตัวนั้นน่ะ
ฮะ
มันอ่อนต้องเป็นแก้หมุนไหมหมุน
มันอันนี้มันต้องเสริมเหล็กไหม
บอต้องเสริม บอนั่นน่ะบอสปริงฟาดพะเนียดไหม มันอ่อนพดขดใส่อีกแค่สองรอบ ถอดเราหมุนไหมอ่ะ หมุนเป็นปะ
เฮ้ยนั่นแหละเดี๋ยวเขาเฮ็ดไหมนั่นไม่ยากหรอก
เนี่ยถอดตัวนี้ถอดข้างเดียวแล้วหมุนข้างมันแล้วก็หมุนไหม
หาลวดที่หาเหล็กนี่ผมไว้สามตัวมันเด้อผมขึ้นสามตัวแล้วนกหลุด
ตัวใดเนี่ย อันนี้ตัวใดเนี่ย
ตัวนี้นกไหม
พูดไปใส่พูดไปใส่ผมพูด
เฮ้ยไปไกลเอาแต่นี้แหละรอแต่ก็แก๊กแต่นี่แหละ
โอ้
นกดินเงียบเก็บเลยไม่ออกซ่า
นะ
เงียบเงียบ
ใส่นกเย็นนี่ใส่หน่อย
เฮ้ยเนี่ย
ไม่เอาไม้อยู่ป่ะ
เอาไม้เงียบเลยไม่ออกสวยอะ
นี่ครับมันนี่มาสองครับคือเก่าเพิ่นน่ะอยู่ กูน่ะขันจากจากอยู่นกเลย
จอบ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 มันห้อนน่ะนะออกสวยมันตักเอามาตักเนี่ย
เบิ่งนกดินเพิ่น3 ปีหนึ่งออก3 เทียพี่น้อง เสาหาบแล้วเบิ่งเนี่ย ตายแท้ๆพี่น้องเสาหาบแล้ว โดนถึกแดดทิศฮ้อนแดดแล้วเนี่ยโอ้ยบ่ขันดอกมันบ่เนี่ย บ่ขันดอกวะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งวิธีการปักคุณ เสาหาบแล้ว บักหยังก่อนเนี่ยตั้งซื้อเนี่ย บักเอียงก่อน เสาหาบแล้วเอาคือกระใส่ไปหยังนะใส่หันนะมุมนะ
มันมี ลูกกันไหนอะสองกันง่ายกันไหน
เนี่ยใส่หมุมเนี่ยมุมเนี่ย สายจอบสายจอบหาหมองใส่บันไดอยู่ นึกว่าไปใส่ตัวสามกุกรถ หัวมุมน่ะ อันนั้นใส่สายออกมาน่ะใส่สายผ่านมาใช่น่ะ
นี่ไปนี่
บ่ใส่สายพี่
ไปไหน
สายผ่านมาหลังบ้านหลังเนี่ย เสียผมนี่ไปยังไงใส่นกไหม
เนี่ย
เออใส่นี่เลยเนี่ย เออ บ่บ้าดอกเสียเสียนก็คักนี่แหละ เออใส่เบียดข้างเข้าไปเนี่ย บ่สอดเข้ากลางรถท่าน บ่สอดของมุมนี้
เฮ้ยนี่แหละ
ประตูอยู่ในหมู่บ้านบัดนี้สอดเขาได้
นกขลุมแม่หลุดเลยนะ
เออ
ขลุม
นกต้อหลุดบ่
นกขลุมหลุดเออ
เออ เห็นหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วพี่น้อง เงินคนไหล ต้องหลุดพอนะ
ธรรมดาเหรอ
ตาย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 ไปหลุดที่ไสล่ะ
หลุดอยู่บ้านนั่นแหละ
โอ้ยเป็นตะยอมเนี่ยพี่น้องหลุดปีนี้หาโตแล้วพี่น้องนกคนน่ะ โอ้ไปน้ำให้อีกแล้ว
ไม่ต้องกวนจังสิล่ะ จังสองคนที่นี่ก็มีแล้วขบวนนกหมาจังบ่
นั่งนี่เนาะ
ปล่อยกันหูตากแดด
มันสิตายแล้วมันบ่ขันแล้วมันเข้าโฮม
ผมตายแล้ว
มันฮ้อนแดดที่มันบินตื่นบินฮ้อนดอก
ตำรวจก็ถูกคนนี้
เบิ่งหน้าตาขึ้นตัวเมียนี่ไหม
แต่ว่าขึ้นเขาไว้ไหมแล้ว เขานกตัวนี้
เขาไปตามสามกุกได้ยินเสียงอยู่
โอ้ยเอาลูกเจ้าเฮ้ยไปไหนนะ
หาเรียนงานเรียนการคนมีกันไหม หน้าตาขึ้นนกเมียเถอะวะ โอ้นกเมียดอก นกเมียวะ
แม่บอก
จักแล้ว หน้าตาคือนกเมียเนาะ
ผมบอกออกมามีตัวนี้ตัวนึง
บักไดน่ะ
บักตัวนี้จากว่าอย่างจำไม่ได้ว่าผมไว้สามตัว
นกหลายเลยพี่น้อง จำชื่อนกบ่ได้
ผมมาขึ้นสามตัวนี่สอยตัวนี้ขึ้นสอยตัวนี้ไงไอ้ตัวนี้พอดีที่ผมมาใส่
จักซอยนี่ในบ้านเอาขึ้นจักตัวน่ะ
ขึ้นสาม
เอาขึ้นสามบ่ แม่มาขึ้นก็ขึ้นแน่เลย
ขึ้นซ้อมไว้ซื้อบ่ได้ซ้อมออกซ้อมโดนเลย พอดีตัวนี้ตั้งแต่ประวุฒิหายพุ่นละตั้งแต่มันเสียพุ่นละปีที่แล้วพุ่นละผมบ่เฮ็ดเลยผมเพิ่งมาใส่นี่
เห็นบ่ อ่อนนั่งขดไหมเราก็ หาเล็กเส้นกันหาเล็กกันก็ได้เนาะหาแทงแข็งๆก็ได้ มาเจาะมันนี่หัวเจาะเจาะดามเลย
จอดำต้องดำ
หันบ่นั่นก็ เอา ปลายคันเบ็ดท่อน ที่ออกบ่พันเด็ดมันได้ดีเด้อเอาอันนี้เด้อสิบอกให้การคัน นี่
ผม
บ่การคันหงไปเลยการคันหงไปเลย การคันเต็นว่าหมู่ที่เป็นประกอบ ผมใส่อยู่เบาดีแข็งผม เจาะแม่พะเนียด เสียบใส่เลย
เห็น
เลี้ยวนั่นเลี้ยวบัดนี้ทับปิ้งก็ถอดคดอันนึง สองกุกตัวนี้ไหม
อ้าวไข่สองกุกเนาะ
นี่นะ
ไม่ดีอยู่ไม่ได้ครับสองกุก กุกเดียวปล่อย
ไปครับ
จะได้ขล้มเหรอ
เออ
กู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 
มาหาสายจอบครับ พูด เขาแล้ว ผู้ท้าชิงครับผม นะครับ บอกว่า เดิมพันมีเดิมพันครับเดิมพันเมาหนึ่ง บอก
สายไหนจะมาเข้ามานี
มาเล่นแต่สายเรานี่แหละ
่
<laughs> สายอื่นบ่กล้าแข่งกับเขา <laughs> ผู้เดิมพันครับ ชวาครับชวา อย่างนี้เสียเท่าครับของผมชุปเปอร์ครับนี่ครับผม หาวันยังไม่ได้ครับพี่น้องหาวันยังไม่ได้ นู่นน่ะสงสัยน่าจะปีหน้าครับพี่น้อง <laughs> นั่นเขาแล้วนะ